อันนี้6 บาทค่ะ
อือหือ ใส่เนื้อเยอะมากเลยนะ
ไม่จบค่ะ
กลมกล่อมมากเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ส้มของหนูอะค่ะแช่น้ำแข็งนะคะ
อยู่ได้กี่วัน
อยู่ได้เต็มที่ที่ลูกค้าทำนะคะ2 อาทิตย์ค่ะ ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะ
ขวดละ 10 บาท
10 บาทราคาส่งราคาส่ง
มันถูกเกิน
เออ
อ่ะชิมก่อน
ลองดูก่อนลองดูก่อนคุณยา
ลองดูก่อน
ถูกเกินอ่ะ
เออ
ลองรสชาติ
แค่ขวดแพ็กเกจก็ไม่ได้เลยเนี่ย
แค่ขวดนี้ก็ใบละกี่บาท
6 บาท
ถูกด้วย
อ่ะอันนี้100 ขวด ที่ร้านหนูขาย30 บาทค่ะ
100 ขวดถ่าย3 ปีอีก
เพราะอะไรหนูอยากให้คนที่รับไปอ่ะได้กำไรเยอะๆไปขายต่อสมมติว่าเขารับไปแล้วไปขายส่งอีกทีนึง
แล้วหนูได้อะไร เขาบอกว่าใส่แต่เกลือกับน้ำตาล
ค่ะ
ไม่ใส่อะไรเลย
ใส่เกลือใส่น้ำตาล
ฮะ
ใส่สีนิดหน่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพิ่มสีให้สวยงามค่ะเพราะว่าถ้าเป็นน้ำส้มแบบคั้นสดๆอะค่ะสีมันซีด
อันนั้นส้มอะไรส้มอะไรคั้นมาจากส้มอะไร
ส้มสายน้ำผึ้งค่ะ
ใส่น้ำผึ้งล้วน
ใส่น้ำผึ้งล้วนค่ะแล้วก็เพชรส้มเป็นส้มไต้หวันค่ะ
ขวดเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
ไม่เชื่อว่าเป็นส้มที่คั้นสด 100%
หนูไม่ใส่หัวเชื้อค่ะ หนูกล้าการันตีเพราะว่า
10 บาทมันได้เหรอต้น
ได้ค่ะให้หนูคำนวณไหมคะเพราะส้มอ่ะโลนึงอ่ะ22 บาทส้มคั้น
2 บาท
ใช่ หนูซื้อขวดล็อตใหญ่ เหมือนกับล็อตใหญ่ๆเลยน้ำตาลโลกระสอบละ700
อ๋อใส่น้ำตาล
อืม
หนูบอกแล้วใส่น้ำตาลใส่เกลือ
ใส่น้ำตาลใส่เกลือมันไม่ใช่น้ำส้มแบบไม่ปรุงอันนี้คือเขาปรุง
แล้วส้มใส่น้ำผึ้งกี่ลูก
หนูซื้อแบบคั้นแบบเป็นโลโลอะค่ะเป็นเยอะๆอะค่ะทีละแบบ100 โล200 โลอะค่ะมาคั้น
100 โล 100 โล
มาคั้นนะคะ
ส้มใส่น้ำผึ้งโลอะไร100 โล
ส้มสายน้ำผึ้งลูกเล็กนะคะแต่มาต้มคั้นนะคะต้นทุนโลละ12 บาท
2 บาท
ใช่
ลูกขนาดนี้
ใช่ค่ะ พี่ยาก็ไปมาแล้ว
ลองดูค่ะพี่ยา
โล20
12ค่ะหนูซื้อราคาส่งทีละ500 โล
นี่น่าจะเป็นขวดละ 10 บาท
10 บาทราคาส่งราคาส่ง
มันถูกเกิน
เออ
อ่ะชิมก่อน
ลองดูก่อนลองดูก่อนคุณยา
ลองดูก่อน
ถูกเกินอ่ะ
เออ
ลองรสชาติ
แค่ขวดแพ็กเกจก็ไม่ได้เลยเนี่ย
แค่ขวดนี้ก็ใบละกี่บาท
บาท50
บาท50
อันนี้หนูซื้อราคาส่งนะ
แพ็กระวังรถ อ่ะ10 บาทลองชิม
เอาหลอดไม่ได้หลอด เอาแก้วมาด้วยแก้ว
อ่ะ10 บาทเนี่ย
แล้วถ้าขวดเล็กอ่ะ
อันนี้หนูขายส่งหน้าร้าน12 บาท
เออ
อันนี้6 บาทอันนี้10
6 บาท
ขวด400 บาทค่ะ
อืม ถูกถูกไปลง อีกครั้งหนึ่ง เพื่อความแน่ใจ ยังไงพี่ยายังไม่ยังยังไงนะ
มันเป็นสายน้ำผึ้ง
ยังใช่ไหม
อ่ะยังไงยังไง อีกทีหนึ่ง
ทีหนึ่ง
ลดน้ำตาลลงมาอีกนิดได้ไหม
ได้
อ่า
หวานเกิน
คือช่วงนี้มันใส่น้ำผึ้งไงคะมันเลยหวาน
น่าหวานเกิน
อืม
น่าหวานเกิน ถ้ากินแบบกินเพียวๆเนี่ยก็คือไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ไหม
ไม่ได้
เนาะ
มันเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
อ๋อ
เพราะว่าสายน้ำผึ้งที่หนูได้มาคือสายน้ำผึ้งเขียวเขียวเขียว
อืม
แต่ส้มมันเยอะนะ
ใช่ใช่
ส้มเยอะ
ใช่ค่ะ
ส้มมันโคตรเยอะอะ
ส้มเยอะ
ใช่
หนูขายเหมือนพี่ยาค่ะ ให้คนไปขายต่อได้ราคา เพราะเขาไม่ได้ขายวันเดียวหมดเหมือนหนู
อืม
บาท
พี่ยาลองใส่น้ำแข็ง
แต่ถ้าใส่น้ำแข็งอาจจะพอดี
อ่าอ่า
แต่น้ำแข็งพอดี
เพราะลูกค้าก็ไปปั่น Slurpee ไปอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย
โอ้
อืม
เนื้อส้มเยอะ
อืมดูดิเนื้อส้ม
เนื้อส้มเยอะนะ
เออ
เนี่ยค่ะสายน้ำผึ้งที่หนูใช้
ใส่น้ำแข็งพอดีใช่ไหมครับพี่ยา
แล้วถ้าหมดหน้าส้มแล้วล่ะ
ก็เป็นส้มเขียวหวาน คือหนูจะมีส้มตลอดหนูไม่ใช่ส้มปลอม
อืม
เนี่ยค่ะ
อร่อย
ส้มที่เขาส่ง
ส้มแท้จริง
อันนี้40 บาท
เยอะอะเนื้อส้มเยอะ
เยอะ
โอ้ดู 40 บาท
นะ
40 บาทค่ะ
โอ้โห
อันนี้กี่ลิตร
1 ลิตรกว่าค่ะ
1 ลิตร ผ่านอยู่นะอร่อยนะ
อืมอร่อยอยู่
อร่อย
ผ่าน
ผ่านไหมคะ
อืม
ผ่าน
อร่อยแล้ว6 บาท
แล้วราคาถูกด้วย
6 บาท
ถูกด้วย
อ่ะ อันนี้100 ขวด ที่ร้านหนูขาย30 บาทค่ะ
100 ขวดขาย3 ปีอีกโอ้โห
เพราะอะไร หนูอยากให้คนที่รับไปอ่ะ ได้กำไรเยอะๆไปขายต่อ สมมติว่าเขารับไปแล้วไปขายส่งอีกทีนึง
แล้วหนูได้อะไร
หนูได้ชื่อเสียงเหมือนพี่
จริงเหรอ
ได้นิดหน่อย
ได้ปริมาณเยอะๆอาจจะ
ใช่
ได้รับล็อตเยอะๆ
ได้
หนูก็ได้ แต่ไม่ได้แบบว่าได้แบบตูมตามอะไรอย่างเงี้ย
แต่รสชาติไม่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอาจจะเหลื่อมล้ำความหวานความเปรี้ยวนิดหน่อยตาม
อ่า
ฤดูกาลของส้ม
มาก ถูกมากเลย
หนูจะมาหาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีคน
โอ้
หนูขายส่ง
เรา
ยแล้วขวดใหญ่ด้วยนะ
หน้าร้าน 12 บาทนะคะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราซื้อ10เรามาขาย12เหมือนเขาดิ
เออ
น่าจะดีเนาะ
แล้วตัวเนี้ยหนูขายส่งหน้าร้าน6 บาท
ดูดิเปิดมาส้มเยอะ
นะฮะแต่รับเยอะๆก็5 บาท
นี่ดูเนื้อส้ม นี่ดูเนื้อส้ม
ก็ใช่
อันนี้6 บาทค่ะ
อือหือ ใส่เนื้อเยอะมากเลยนะอืม
เนื้อเยอะมาก
ไม่จกตา
มันกลมกล่อมมากเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ส้มของหนูอะค่ะแช่น้ำแข็งนะคะ
อยู่ได้กี่วัน
อยู่ได้เต็มที่ที่ลูกค้าทำนะคะ2 อาทิตย์ค่ะ
โอ
ไม่ได้ใส่สาร้กันบูดนะ
จริงเหรอ
เออ
จริง เพราะว่าหนูทำเองคุณแม่ก็ทานคุณแม่ไปใส่บาตรด้วย
ของ ของเขาดีจริงครับพี่ยาเขาแบบโอ้โหการันตีเลย
เออ เออ
คือเราศึกษาแบบค่อยๆทำอะค่ะปรับให้มันดีขึ้น
ก็ดีอยู่นะก็ผ่าน แต่พอดีเจ้าเก่าเราก็มีอยู่แล้ว
หนูถึงถาม
ไม่เป็นไรเราโปรโมทส้ม
หนู
โปรโมทให้
เยอะๆอร่อย
หนูถึงถามว่าพี่ยารับไหมคะ
เออรับ ให้มาแข่งกัน
เออ
ไม่ไหวสงสารเขา
ให้มาแข่งกัน ไม่ต้องสงสารนี่ข้าวหลามก็ยังแข่งกันเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นแม่ค้าต้องช่วยกันอย่าไปทะเลาะกันนะ
ข้าวหลามยังแข่งกันเลยค่ะ
อืม
เอามาเจ้านี้มานี่มานี่ มาเราจะได้โปรโมทร้านเราก็ทีนี้แหละมา
อ่า
อะไรเอ่ย
ไปเอาส้มเราก่อน
อันเนี้ยไปเอาส้มเรามาดิ
เออ
ขวดละไปเอามา
อ่า
อ้าวประชันกันเลย
อันนี้คือมันดีมากเลยนะที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเราต้องเปิดใจทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เราอย่าไปรักไม่เท่ากัน FC พี่ยาก็คือรักเท่ากันหมด
ค่ะ
แล้วส้มเจ้านี้เขามาก่อนแต่เขาราคาสูงกว่าอันนี้ขวด
อ่า ราคาเท่าไหร่
อันนี้ของไหน
เท่ากันปริมาณเท่า
อ่า
อันนี้
กันค่ะ
ปริมาณเท่ากัน
ของหนูนะ
เท่ากัน
ค่ะ
อันนี้ของเขานะ
ราคา
ใช่ค่ะ
อ่า
ของผมมันจะเป็นส้มส้มก้อนส้มปอกไงมันแพงตรงค่าแรงคนปอกนี่
เดี๋ยว
อื
แหละพี่อ่ะ
ส้มกรอบนะคะ
ม
เขา present ได้เยอะนะ
ใช่
ส้มกรอบก็มีค่ะ
ของพี่ขวดเท่าไหร่นะคะขวดใหญ่อ่ะ
อันนี้แหละ
คนใหญ่80ครับพี่ยา
โอ้
อันนี้4อันนี้
ขาย
นี่
30
100 ขวดขึ้นไป30 บาท
100 ขวดขึ้นไป30 บาท
มาก
ไปรับเองนะคะ
ไปรับเอง
ใช่
มารับที่โรงงานเราได้ไหม
ต้องแล้วแต่พี่ยาเลยค่ะเพราะหนูมาส่งไม่ได้
โอเค
เออ
ต้องมารับที่โรงงานเรานะถึงจะได้ที่อื่นไม่ได้
อืม
หน้าตาดีพอกัน
พี่ยา พี่ยา 40
อันนี้มันจะเป็นส้มเนื้ออันนี้จะเป็นส้มเป็ด
อ่า
เดี๋ยวให้ไอ้นี่มันกิน
present หน่อย
นี่ของเราใช่ไหม
ไหนไม่เข้ากัน
ของเราใช่ไหม
อันนี้เข้ากัน
เดี๋ยวให้เขาชิมด้วย เดี๋ยวให้สุทธิสาชิมดิว่า
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบชิ้นๆเหมือนกัน
อ๋อเป็นชิ้น
ต้มชิ้นเอาหลอดมาให้น้องชิม
อ่า
เดี๋ยวพี่อาชิมทั้งขวดเลยไหม
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้มันคนละเรื่องเลยนะ
น่ะเห็นไหมคนละรสชาติ
ทำไมครับ
มันคนละแบบเลยนะ
คนละแบบ
อืม
มันคนละแบบเลยนะแต่ในของเขาเนี่ยก็มันมีความเปรี้ยวอยู่นะมีความ
อันนี้เจ้าแรกของโรงงานพี่ยาคนหนึ่ง
ได้เจ้าแรก
เจ้าแรก
เจ้าแรกนะครับอันนี้ขวดเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ขวด250 ml ขายที่ 3 ขวด
300
100
3 ขวด 100
3 ขวด 100 นะครับ
สามขวดร้อย
เนื้อส้มเนื้อส้มเนื้อส้ม
เนื้อส้ม
พี่ต้นเอาแบบตรงๆอ่ะพี่ต้น
อันนี้จะเปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวหน่อย
อ่า
เปรี้ยวกว่า
เพราะเราไม่ได้ผสม
เปรี้ยวกว่าอันนี้
อ่าอ่าใช่
เปรี้ยวกว่าอันนี้
ใช่
แต่
ใช่อันนั้นเขาไม่ได้ผสม
รสชาติ อันนี้จะหวานกว่านิดนึง
อ่า
อ่า
แต่อันนี้จะเปรี้ยวกว่าเปรี้ยวกว่าอันนี้แต่ส่วนตัว
แต่
ให้อันนี้นะพี่
ชอบอันนี้น่าเห็นไหมวะ
แต่คืออันนี้มันเปรี้ยว
ใช่เพราะว่าส้มมันต้องออก
แต่ว่าส้ม
พี่
เปรี้ยวก่อน
อันนี้
อ่าพี่เขาพี่ยังไม่ได้ผสมไง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ผสม
ไม่ได้ผสมแต่อันเนี้ยเขาผสม
อันนี้เราไม่ได้ผสมแต่ถ้าคนแบบ
อันนี้ก็บอกอยู่ผสมน้ำตาลกับเกลือ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อันนี้เขาไม่ผสมเลย
ไม่ได้ผสมแล้วเราใช้ส้ม่ 4 ชนิด
ใช ใช
ใช่
่
ถ้าเกิดคนไหนอยากกินแบบไหนก็มาดูเอา
ได้
อ่านั่นแหละ
นะ
ใช่
ค่ะ
แต่อันนี้คือ
ถ้าเขาอยากกินแบบนี้ก็มาซื้อเจ้านี้
แท้ 100%
100%
เพราะเรามี
ใช่ครับ อันนี้คือเขามาบอกเลยว่าเขา
เอกสารอย.
เขาบอกเลยว่าเขาผสมเกลือกับน้ำตาลไม่ผิด
ผสม ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ผิด
แต่ถ้าลูกค้าอยากกินของแท้ก็ต้องกินของเจ้านี้
ใช่
ค่ะอ่าอ่าใช่ค่ะ
ถ้าคนลูกค้าบอกว่าฉันรับได้ใส่น้ำตาล
ผสมผสมหน่อย
ฉันก็รับได้
กินได้
กินได้
ก็มากินเจ้านี้
ค่ะ
นะ เราก็เปิดใจทั้งสองเจ้า
ใช่แต่
ค่ะ
เลยนะ
ว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อร่อยอร่อยนะครับ
อร่อยคนละแบบ
เพราะมันก็จะเป็นธรรมชาติเพราะว่าเรามันใช้ส้มสดส้ม
ใช่มัน ใช่ใช่
ใช่
แท้ครับเข้าใจ
ใช่ครับอันนี้คือธรรมชาติอันนี้คือแต่ง
เป็นแบบรสชาติธรรมชาติ
ใช่ใช่
สีและกลิ่น
อันเนี้ยเราให้ลูกค้าตัดสินดีกว่า
ใช่
เนาะก็ผ่านไป ผ่านแล้วผ่านไปนี่ก็ผ่าน
ปลาร้าดีกว่า